เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า มติครม.คนละครึ่งเฟสห้ามีความคืบหน้าไหม โครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเฟสใหม่ไหม บัตรประชาชนมีเฟสใหม่ไหม มสี่สิบ มสามสิบเก้า มสามสิบสาม มีเปิดกลุ่มใหม่ไหม มีต่อ สิบ มาตรการลดค่าครองชีพไหม วันนี้ครับวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า มติครม.ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีผู้อ่านพูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะครับ ว่าเฟสใหม่เนี่ยมีความคืบหน้าหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสห้านะครับไม่มีความคืบหน้าเลยนะฮะในวันนี้นะครับ ก็ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าในประชุมครม.ครั้งต่อไปจะมีการพูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟสห้าหรือเปล่านะครับคาดการณ์ว่าจะมีความคืบหน้าเนี่ยภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะครับในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีเฟสใหม่หรือเปล่าณปัจจุบันยังไม่มีการอัปเดตเหมือนกันนะครับเฟสใหม่ก็คือยังไม่มีนะฮะและในส่วนของบัตรประชาชนเฟสใหม่มีหรือเปล่านะครับบัตรประชาชนนี่คือกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟน บอกเลยว่าเฟสใหม่ ก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ออกมาเป็นซีรีส์เดียวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อจากที่เดือนล่าสุดนะครับของเดือนเมษาเนี่ย ก็ได้ไปสองร้อยบาทนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรและจะมีหรือไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับมสี่สิบ มสามสิบเก้า มสามสิบสามนะครับก็มีคำถามจากหลายๆท่านมาสอบถามเช่นเดียวกันว่าเปิดกลุ่มใหม่เนี่ยมีไหมนะครับบอกเลยว่าณปัจจุบันยังไม่มีนะครับมีแต่การลดเงินสมทบมสี่สิบ สามสิบเก้า สามสิบสามก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีหรือไม่มีในอนาคตต่อจากนี้นะฮะแล้วก็มีต่อสิบมาตรการลดค่าครองชีพหรือเปล่านะครับจากที่มีกระแสว่าจะมีการต่อนะครับในประชุมครม.ในวันนี้ก็ยังไม่มีการต่อสิบมาตรการแต่อย่างใดนะครับแต่คาดการณ์ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีการต่อ อย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็ใครจะ ได้ตรงนี้บ้างนะครับสำหรับสิบมาตรการลดค่าครองชีพจะได้เหมือนเดิมไหมหรือจะเป็นขยายกลุ่มไหนเพิ่มเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับต้องติดตามกันต่อนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ก็ไม่เป็นตามที่คิดนะครับว่าจะมีการอัปเดตแต่ละโครงการที่ผมเล่ามา ก็คือวันนี้ไม่มีการอัปเดตเลยสักโครงการนะครับหลักๆแล้วจะเป็นเรื่องของการลดรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับทางพวกเรานะครับซึ่ง ที่เราติดตามเรื่องการเงินเยียวยาที่ช่วยเหลือกันในการค่าครองชีพต่างๆนะฮะสำหรับสินค้าราคาแพงและก็สถานการณ์ที่ไม่ปกติในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะสินค้าราคาแพงค่าน้ำมันแพงหรืออื่นๆนะครับรวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการอื่นๆนะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะรวมถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันเดี๋ยวจะมีมาอัปเดตให้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้จะฝากทุกท่านก่อนใครขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม